สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดตากจัดกิจกรรมมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับสถานศึกษาและมอบแอลกอฮอล์ให้กับสถานประกอบกิจการเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติประจำปี 2563 ค่ะ ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดตากหลังเก่านายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานการมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับสถานศึกษาและมอบแอลกอฮอล์ให้กับตัวแทนสถานประกอบกิจการเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติประจำปี 2563 จัดโดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตากร่วมกับสถานประกอบกิจการนายจ้างลูกจ้างและสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากภายใต้หัวข้อแรงงานรวมพลังสู้ภัยโควิด -19 และปันความสุขให้น้องโดยมีการมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนบ้านวังม่วงโรงเรียนบ้านหนองบัวใต้อำเภอเมืองตากและหน่วยงานบ้านพักเด็กและเยาวชนจังหวัดตากพร้อมทั้งมอบแอลกอฮอล์ให้กับตัวแทนสถานประกอบกิจการจำนวน 3 แห่งได้แก่บริษัท CRC ไทยวัสดุจำกัดบริษัทเอกชัย Distribution System จำกัดสาขาตากและ Big C Super Center จำกัดมหาชนสาขาตาก